สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมเอาสำหรับในคลิปนี้นะครับ มาย้ำคำๆนะครับผมฝ่าวนะครับเนาะนะครับเมื่อนี้แอดกาได้ไปธุระนะครับที่พูนนะครับเนาะ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเนาะจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับก็ได้พันที่โตจังหวัดร้อยเอ็ดก็ได้ถ่ายรูปพอโหวตมาให้เพื่อนๆในเบื้องนำนะครับเนาะการ ขี่รถผ่านซื่อๆนะครับเนาะ นั่งรถผ่านซื่อๆนะครับเพราะว่าแอดไปธุระที่อำเภอปทุมรัฐนะครับ มื้อนี้นะครับเพิ่งสิกลับมาในตอนค่ำๆนี่นะครับมาฮอดประมาณเกือบเกือบทุ่มแล้วนะครับเนาะนะครับเอากะนะครับมาในติดธุระนิดหน่อยนะไกลจักหน่อยนะนะก็ไกลพอสมควรนะครับ ไปแต่มื้อเช้านี่ครับเพิ่งสิกลับมานะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้ก็คือเด่นล่าง ห้า ตัวนะครับเพื่อนๆเพิ่นก็ขอมาหลายแล้วนะครับเนาะเพิ่นขอมาหลายคนนะครับผมเดี๋ยวแอดก็สิมาลงให้เนาะเพราะว่าในเลขชุดนี้เฮาก็ลงให้เพื่อนๆไปโอ้หลายงวดแล้วนะครับเป็นสิบงวดแล้วนะครับ นะครับก็ลงให้ทุกงวดนะครับมันจะเป็นเลขเด่นห้าตัวนะครับก็คือเอาไว้เทียบอย่างเดียวนะครับ เด่นล่าง ห้า ตัวนะครับ สูตรก็ตามนี้นะครับ ที่เฮามาร์กตำแหน่งไว้เนี่ยครับเลขสูตรนี้เดินมาห้าสิบงวดแล้วนะครับ นะครับ เดินยาวเลยนะครับเนาะนะครับ การประมวลผลตามนี้นะครับ การเดินของตัวเลขก็จะเป็นแบบนี้เนาะมันจะมาหนึ่งถึงสองตัวนั่นเองนะครับเฮากระเสียวไว้เทียบนะครับ นะครับ นี่ก็คือ การเดินของตัวเลขเนาะนะครับ มันจะมาหนึ่งถึงสองตัวนะครับ นี่นะครับ เดินแบบนี้นะครับสำหรับตัวเลขก็จะมาทุกงวดนะครับห้าตัวนี้นะครับ ห้าตัวนี้นะครับสำหรับเลขในเด่นล่างห้าตัวนะครับ นี่นะครับ การประมวลผลก็เดินมาแบบนี้เนาะเดินแบบนี้ จะมาหนึ่งถึงสองตัวนะครับ นะครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนขอมาหลายเนาะเฮาก็ลงให้เพื่อนเพื่อนทุกงวดนั่นแหละนะครับ นี่นะครับเนาะเด่นล่างเด่นล่างห้าตัวนะครับ นี่ครับ เดินยาวมา แล้วก็จนมามาหอดงวดล่าสุดนี่นะครับ นะครับห้าสิบงวดนะครับเนาะ ห้าสิบเอ็ดนะครับห้าสิบเอ็ดงวดนี้เป็นงวดที่ห้าสิบสองในงวดล่าสุดนี่ได้ไปที่หนึ่งสองห้าหกเก้าหนึ่งสองห้าหกเก้าเลขสองมาที่หลักหน่วย นะครับ ในงวดล่าสุดนี่นะครับนะครับสำหรับในงวดนี้นะครับเนาะสำหรับในงวดนี้นะครับ เอาว่าผลออกมาแล้วได้ไปที่สองสามหกเจ็ดศูนย์ สองสามหกเจ็ดศูนย์ นะครับในงวดนี้นี่ก็คือเลขในงวดนี้นะครับ สองสามหกเจ็ดศูนย์นะครับ การประมวลผลกันแบบนี้เลยนะครับ ถ้านะครับเดี๋ยวเราจะเบิ่งการประมวลผลอีกอีกรอบหนึ่งนะครับเนาะนะครับเข้าไปใช้หลักแสนนะครับ หลักแสนหนึ่งครั้งนะครับ การประมวลผลเนาะนะครับ อ่าใช้หลักแสนนะครับ หลักแสนหนึ่งครั้ง หลักแสนคือเลขเจ็ดนะครับ วางเจ็ดนะครับเจ็ด นะครับ หลักสิบบนสองครั้ง หลักสิบบนคือเลขหกสองเทียได้สองได้สองนะครับ หลักหน่วยบนหนึ่งครั้ง หลักหน่วยบนคือเลขสามเลขสาม วางสามนะครับ สิบหน่วยล่างนะครับสิบหน่วยล่างอ่าสิบหน่วยล่างก็สามสองสามสอง ก็สามสองนะครับ แล้วก็หลักสิบครั้งที่หนึ่งสี่ครั้งนะครับ หลักสิบครั้งที่หนึ่งคือเลขเก้านะครับสี่ครั้งนะครับ เก้าสี่สามสิบหกได้หกนะครับ โอ้ยไม่เอาก็ได้ ได้หกนะครับแล้วก็หลักหน่วยครั้งที่สองสองครั้งหลักหน่วยครั้งที่สองคือเลขเจ็ด สองครั้งเป็นสี่ได้สี่ นะครับแล้วก็ไปที่หลักหน่วยครั้งที่สี่ คูณห้านะครับ คูณห้าเนาะก็จะเป็นเลขเก้านะครับเก้าคูณห้าเก้าห้าสี่สิบห้าก็ได้ห้านะครับได้ห้า นะครับ ตำแหน่งนี้บวกกันเลยนะครับเจ็ดบวก เจ็ดบวกสองเป็นเก้าเก้าบวกสามเป็นสอง สองบวกสามเป็นห้าห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหกเป็นสาม สามบวกสี่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกห้าเป็นสองได้สองนะครับ สองบวกหนึ่งนะครับสองบวกหนึ่งก็จะได้สาม สามบวกสามได้หกหกบวกหนึ่งได้เจ็ดเจ็ดบวกสามได้ศูนย์ สองสามหกเจ็ดศูนย์ นี่คือเลขเด่นนะครับสองสามหกเจ็ดศูนย์นะครับในเลขชุดนี้ ถ้าสองสามหกเจ็ดศูนย์จะไม่มีหนึ่งและห้า ถ้าบนถ้ามันบ่มีหนึ่งและห้านะครับในเลขวิ่งนะครับวิ่งล่างสองตัวของเราได้ไปที่ห้ากับหนึ่งนะครับได้ไปที่ห้ากับหนึ่งครับวิ่งล่างสองตัวนะครับ ในวิ่งล่างสองตัวเนาะ นะครับนี่ก็คือวิ่งล่างสองตัวนะครับวิ่งล่างสองตัวได้ห้ากับหนึ่ง นะครับในตัวนี้ได้สองสามหก เจ็ด ศูนย์สองสามหกเจ็ดศูนย์นะครับในชุดนี้เนาะ นะครับในเลขเด่นตัวนี้ห้าตัวนะครับสอง นะครับสาม ครับ หก เจ็ด ศูนย์ นะครับ ห้าตัวจะไม่มีห้าและหนึ่งนะครับถ้ามันไม่มีห้าและหนึ่งก็จับคู่กันเลยนะจับคู่กันเลยนะครับ ห้าหนึ่งห้าสองสองห้ามีไหมมีห้าสองสองห้านะครับนี่นะครับห้าสอง นะครับ มีห้าสองสองห้านะครับ เราจะแต้มสีเนาะ นะครับตัวที่เข้านะครับห้าสองสองห้านะครับ จะมีห้าสองสองห้าไม่มีเนาะ นะครับ ห้าสามสามห้า นะครับห้าสามสามห้าไม่มีนะครับไม่มีห้าสามสามห้าเนาะ ห้าหกหกห้า นะครับห้าหกหกห้า ห้าหกหกห้าไม่มีนะครับ ห้าหกหกห้าไม่มีห้าเจ็ดเจ็ดห้าก็มีห้าเจ็ดเจ็ดห้าเนาะ ห้าเจ็ด แล้วก็เจ็ดห้า นะครับ ห้าเจ็ดเจ็ดห้านะครับ จับคู่กันเลยนะครับตัวนี้ ครับ ห้าเจ็ดเจ็ดห้า ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ห้าศูนย์ศูนย์ห้าไม่มีนะครับ ต่อไปก็หนึ่งสองสองหนึ่ง หนึ่งสองสองหนึ่งหนึ่งสองสองหนึ่งไม่มีหนึ่งสามสามหนึ่ง หนึ่งสามสามหนึ่งไม่มีนะครับ หนึ่งหกนะครับหนึ่งหกหกหนึ่ง หนึ่งหกหกหนึ่งไม่มีนะครับ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะครับ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะครับมีเจ็ดหนึ่งนะครับ เจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ดไม่มีนะครับ แล้วก็หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งไม่มีนะครับจะมีเลขอยู่ สี่คู่นะครับ มีเลขอยู่สี่คู่ในชุดนี้นะครับ นะครับก็จะจับออกมาเป็นแบบนี้เนาะนะครับ สำหรับตัววิ่งนะครับวิ่งล่างสองตัวก็คือชุดนี้นะครับ นะครับวิ่งล่างสองตัว คือชุดนี้นะครับ นี่นะครับการประมวลผลแบบนี้นะครับ ประมวลผลออกมาแบบนี้ได้หกกับสอง สองมาหลักหน่วย แปดกับสี่ แปดมาหลักหน่วย ห้ากับหนึ่ง หนึ่งมาหลักหน่วยห้ากับหนึ่ง หนึ่งมาหลักหน่วยหนึ่งกับเจ็ด หนึ่งมาหลักหน่วยสามกับเก้า สามมาหลักหน่วยหนึ่งกับเจ็ด หนึ่งมาหลักหน่วยสี่กับศูนย์ ศูนย์มาหลักหน่วย แปดกับสี่ แปดกับสี่ สี่มาหลักหน่วยเจ็ดกับสาม สามมาหลักสิบ งวดนี้ได้ห้ากับหนึ่ง ห้ากับหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันชอบมาหลักหน่วยมากเลยมาชอบมาหลักหน่วยถ้ามันชอบมาหลักหน่วยนะครับห้ากับหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นห้ากับหนึ่งเนาะห้ากับหนึ่ง นะครับในหลักหน่วยก็จะมีห้าและหนึ่งห้าและหนึ่งมันชอบมาหลักหน่วยนะครับ มีห้าและหนึ่ง นะครับอยู่ในหลักหน่วยก็จะมีห้าและหนึ่ง นะครับ หลักหน่วยมีห้าและหนึ่ง ถ้าห้าและหนึ่งนะครับเนาะตัวนี้ นะครับตัวนี้ก็จะสองสามหกเจ็ดศูนย์ สองสามหกเจ็ดศูนย์ สองสามหกเจ็ดศูนย์ ในตัวนี้นะครับ มีอยู่ตัวเดียวก็คืออยู่ในชุดนี้นะครับมีเลขเจ็ดตัวเดียวนะครับ สองสามหกเจ็ดศูนย์นะครับ ก็มีเจ็ดตัวเดียวนะครับ ตัวนี้มีเจ็ดตัวเดียว นะครับ มีเจ็ดตัวเดียวนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเนาะถ้าเป็นเจ็ดตัวเดียวนะครับตัวนี้มันชอบมาหลักสิบนะครับ จับคู่กันเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเด่นไปที่เจ็ดห้าเจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้าตัวนี้เจ็ดหนึ่งตัวนี้ นะครับ นะครับถ้าตัวนี้มันชอบมาแต่ว่าเลขมันก็ไปได้ทุกหลักนะครับ จับออกมาแล้วได้สี่คู่นะครับเจ็ดห้าห้าเจ็ด ห้าสองเจ็ดหนึ่ง นะครับอันนี้ก็คือห้าตัวนะครับห้าตัวนี้มาทุกงวดนะครับห้าตัวนี้มาทุกงวด นะครับมาทุกงวดในห้าตัวนี้นะครับ นี่นะครับเนาะ นะครับถ้าเราจะจับตัวเด่นนะครับตัวนี้นะครับวิ่งล่างสองตัวห้ากับหนึ่งไม่มีห้ากับหนึ่งอยู่ในห้าตัวนี้นะครับ นะครับเนาะถ้าเป็นสูตรอื่นๆนะครับสูตรอื่นๆก็คือสูตรหลักสิบสูตรสามตัวแต่ว่าส่วนมากมันสิเข้าหลักสิบนะครับในสูตรนี้นะครับจะเข้าหลักสิบ นะครับในวิ่งล่างนะครับ วิ่งล่างตัวนี้จะเข้าหลักสิบก็คือตัวนี้ นะครับ นะครับในตัวนี้จะเข้าหลักสิบ แต่ว่านะครับ มันก็จะเข้าหลักหน่วยนะครับมันจะเข้าหลักหน่วยอยู่หนึ่งงวดนะครับ นี่นะครับ เลขสามตัวนี้ก็คือเอาหลักแสนบวกห้านะครับ ครับเอาหลักแสนบวกห้ามันก็จะได้หกเจ็ดแปดนะครับหนึ่งบวกห้าได้หกหกเจ็ดแปดหกมาหลักสิบ หนึ่งสองสาม สองมาหลักสิบ ห้าหกเจ็ดห้ามาหลักสิบสองสามสี่สองมาหลักสิบ สามสี่ห้าห้ามาหลักสิบศูนย์หนึ่งสองเนี่ยครับศูนย์หนึ่งสองตัวนี้ศูนย์มาหลักหน่วยนะครับมีงวดเดียวที่มาหลักหน่วยนะครับงวดต่อมาก็สามสี่ห้าเลขห้าตัวนี้ก็มาที่หลักสิบ นะครับงวดล่าสุดนี่ก็สามสี่ห้าสามสี่ห้าสามมาหลักสิบงวดนี้ได้สองสามสี่ สองสามสี่นะครับ ถ้าสองสามสี่นะครับอยู่ในนี้มันจะติดสองกับสามนะครับติดสองกับสามตัวนี้ครับ ติดสองกับสามนะครับ ติดสองกับสามสองตัวนี้นะครับ ในหลักสิบ นะครับถ้าติดสองกับสามนะครับเนาะนะครับในตัวนี้นะครับมันก็จะมีหลักสิบ มันก็จะไปได้ทั้งหลักสิบหลักหน่วยนะครับเนาะตัวนี้นะครับมันไปทั้งหลักสิบหลักหน่วยเพราะฉะนั้นสองกับสามมันจะมีอยู่เลขสองจะมีอยู่ในหลัก หน่วยนะครับ นะครับอยู่ในหลักหน่วย เลขสองจะมีอยู่ในหลักหน่วยนะครับตัวนี้นะครับ เป็นเลขเด่นนะครับสองสามสี่ สอง สามสี่นะครับ นะครับถ้าสองสามสี่ตัวนี้นะครับสี่ก็จะมีอยู่ในหลักสิบ สี่ตัวนี้เนาะ จะมีอยู่ในหลักสิบตัวนี้ นะครับเพราะฉะนั้นในเลขตัวนี้นะครับจะมีอยู่ในหลักสิบสองตัว นะครับจะมีอยู่ในหลักหน่วยหนึ่งตัวก็คือเลขสองเลขสามจะไม่มีนะครับ นะครับตัวเด่นก็จะไปที่ตัวนี้นะครับ หลักสิบก็จะมีสี่กับเจ็ด นะครับหลักหน่วยก็จะมีห้าหนึ่งสองนะครับ จับคู่กันนะครับเนาะถ้าจับคู่กันในตัวนี้ก็จะเป็นตัวกันนะครับ นะครับก็จะเป็นสี่ห้า สี่หนึ่งสี่สองนะครับ สี่ห้าตัวนี้เนาะนะครับ สี่ห้า สี่หนึ่งสี่สองนะครับ เจ็ดห้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองก็ตัวนี้ นะครับเนาะสำหรับนะครับในห้าตัวนะครับ วิ่งห้าตัวได้สองสามหกเจ็ดศูนย์นะครับในงวดนี้นะครับเอานะครับนี่นะครับลงให้เพื่อนๆที่เรียบร้อยนะครับห้าสิบสองงวดก็มาทุกงวดนะครับเลขตัวนี้มาทุกงวดนะครับ เอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้แอดกระเสียวเพียงสำนีเนาะลามเพื่อนไปเลยนะครับในคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะมาจับตัวเด่นนะครับแต้มรวมของเรานะครับแล้วก็เลขเด่นบนนะครับเลขเด่นบนเท่ากับเทียบนะครับเราก็ใช้สูตรหลักก็คือสูตรที่ชนมาก็คือสูตรชนสองตัวนะครับ ก็ใช้สูตรหลักตัวนี้เป็นตัวยืนนะครับแล้วก็เอาสูตรอื่นๆมาเทียบตัวไหนจะเด่นก็เท่านั้นเองนะครับเนาะในเลขเด่นในเลขบนของเขานะครับไม่มีอะไรมากมายนะครับเขาจับตัวเด่นอย่างเดียวนะครับเรายืนสูตรเด่นไปนะครับในเลขบน นะครับเรายืนคู่เด่นนะครับคู่เด่นในเลขบนนะครับยืนในสูตรเต็มนะครับ นะครับสำหรับเลขบนนะครับเนาะเราก็ยืนชุดนี้นะครับ เรายืนที่ชุดนี้นะครับ หลักสิบมีหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัว ก็คือเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสี่ศูนย์ก็เป็นตัวกันหรือไม่เอาก็ได้นะครับเนาะเข้ากับกันกันไว้นะครับ แต่ว่าจะเอาจริงๆเดี๋ยวมันสรุปให้นะครับ เจ็ดแปดเก้าหนึ่งสี่เขาสิเอาตัวที่ตัวนี้เป็นสูตรหลัก แล้วก็หลักหน่วยก็สี่ห้าหกเจ็ดศูนย์หนึ่งนี่ก็เป็นตัวหลัก สูตรอื่นๆที่เราเอามาจับเด่นตัวนี้เรียงอะไรสายอยู่แถวนี้ก็คือจับตัวเด่นจากตัวนี้เท่านั้น นะครับ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ เพื่อนๆบางที่อาจจะคิดมากไปหรือเปล่านะครับนะคิดมากไปหรือเปล่านะครับเขาจับเลขให้เพื่อนๆหลายสูตรเพื่อที่จะเอามาเทียบตัวเด่นในสูตรนี้เท่านั้นนะครับ ถ้าไม่ต้องเทียบหรือไม่ต้องจับก็จัดไปเลยนะครับ ในทุกนี้นะครับเนาะในชุดนี้ก็จะเป็นเลข สามสิบคู่นะครับ ก็คือหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกห้ากับหกจับคู่กันได้สามสิบคู่ตัวนี้นะครับ ได้สามสิบคู่นะครับ แถวนี้ไม่เกี่ยวนะครับสามสิบคู่ นะครับ อันนี้เราก็เข้ากาตัวเลขเบิ้งสะก่อนนะครับกะตัวเลขดูสะก่อนแล้วเราค่อยจะมาถึงบทสรุปนะครับ ตอนนี้เขาก็จะเบิ้งหลายๆสูตรว่าตัวไหนความน่าจะเป็นนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรหลักเข้ายืนสูตรนี้ไว้เลยนะครับพอเราจะจัดจริงๆเราก็จัดชุดนี้สามสิบคู่นี้ทั้งหมดเลยเนี่ยนี่เอาทั้งหมดในสามสิบคู่นี่ทุกงวดนะครับที่เราจับจัดแบบนี้ทุกงวดนะครับ สามสิบคู่นี้ทุกงวด เข้าจับตัวเด่นไปเพื่อจะได้ตัวเด่นไปหนักเท่านั้นเองนะครับสำหรับเลขบนนะครับ เราจับให้เพื่อนๆหลายสูตรเพราะว่าเขาเสียมาจับ ตัวเด่นในสองหลักนี่เท่านั้นนะครับ นะครับ นี่นะครับมีเท่านี้นะครับ มีเท่านี้ไม่มีอะไรมากมาย มีหลักสิบกับหลักหน่วยแค่นี้สองสูตรนี้ยืนไว้แล้วก็เอาสูตรอื่นๆมาเทียบเพื่อจะเอาตัวเด่นเท่านั้นเองนะครับ เอานะครับสำหรับวิ่งล่างนะครับ เด่นล่าง ห้า ตัวในงวดนี้ได้ไปที่สอง สาม หก เจ็ด ศูนย์ นะครับเอาสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ลาเพื่อนไปเลย สวัสดีครับ